ที่เปลี่ยนไปเพราะอะไรล่ะ เธอก็รู้ไม่ใช่หรอแต่แต่แต่หนูไม่รู้ค่ะน้องผู้หญิงบอกอย่างนี้นะคะคำถามนี้บ่อยมากๆงงกับความสัมพันธ์แบบนี้มากหนูควรทำยังไงดีคะเลิกดีไหมหรือว่าต้องทำยังไง
เลิกไม่เลิกอะอยู่ที่น้องตัดสินใจเองไม่ว่าจะเป็นพี่หมอหรือพี่ต่างอะตัดสินหนูไม่ได้แต่เราอาจอย่างแรกที่อยากอธิบายให้เข้าใจคือคนทุกคนมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ไปตามระยะเวลาเป็นเรื่องปกติหนูเมื่อห้าปีที่แล้วกับหนูตอนนี้และหนูในอีกห้าปีข้างหน้าก็จะไม่เหมือนเดิมอันนี้ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตานะรูปร่างหน้าตาบางทีมันก็ใช้เทคโนโลยีสตัฟไว้ได้นั่นแหละแต่ว่าหมายถึงนิสัยใจเพราะว่าเพื่อนร่วมงานลักษณะการทำงานสังคมรอบตัวมันหล่อหลอมให้อุปนิสัยความชอบการใช้ชีวิตบางอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เพราะมนุษย์มีพัฒนาการซึ่งพัฒนาการบุคลิกภาพทางอารมณ์สังคมเนี่ยมันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเสมอว่ามนุษย์ทุกคนทุกวันมันมีการเปลี่ยนไปแหละ
อืม
ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวหนูเปลี่ยนแฟนหนูก็เปลี่ยนด้วย นี่เวลามันเปลี่ยนอ่ะมันจับมือเปลี่ยนไปด้วยกันหรือเปล่า
อืม
ณวันแรกที่ชอบเขาอ่ะชอบเพราะอะไร และสิ่งที่บอกว่าทุ่มเทให้มากแล้วตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ลองถามตัวเองซิว่าในทางกลับกันในทางกลับกันเราให้เขาเท่ากับที่เขาเคยให้เราเหมือนเดิมหรือเปล่าคนส่วนใหญ่อะมักจะยึดติดกับสิ่งที่เราเคยได้และเป็นเกิดความเคยชินมองอันนั้นกลายเป็นบรรทัดฐานในความสัมพันธ์ว่าสิ่งที่ฉันเคยได้แล้วฉันรู้สึกดีนี่คือมาตรฐานที่ฉันควรจะได้
ค่ะ
พอระยะเวลามันผ่านไปบริบทของคนเอ่อของคู่เราเนี่ยมันเปลี่ยนไปอาจจะให้บางอย่างไม่เหมือนเดิมเช่นเวลา
อืม
ตอนเป็นแฟนกันตอนเรียน ภาระความรับผิดชอบอาจจะยังไม่เยอะอาจจะมีเวลาให้เราเยอะหน่อยพอทำงานไปปุ๊บมีเวลาให้น้อยลงเราเคยชินกับการได้เวลาทุกวันเราอาจจะเริ่มเกิดคำถามแล้ว
อืม
อ้าวทำไมถึงไม่ให้เวลาฉันเหมือนเดิมก็คือมองแค่ผลลัพธ์แต่ยังไม่เคยคุยเลยไปดูว่าอ่ะทำไมแล้วเขาพยายามทดแทนบอกภาษารักเราด้วยวิธีอื่นหรือเปล่าอ่ะ ขณะเดียวกันก็ในทางกลับกันตัวเราเองก็มีพัฒนาการมีความรับผิดชอบหน้าที่มีอย่างอื่นที่มันเปลี่ยนแปลงไปเราก็อาจจะไม่สามารถให้บางสิ่งบางอย่างกับคู่ของเราเหมือนที่เราเคยให้เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะก็เหมือนที่เราคุยกันตลอดแหละในเรื่องความสัมพันธ์นะพี่ต่างว่าถ้ามันไม่คุยกันไม่ปรับจูนกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ว่าคู่ไหนก็พังเพราะถ้าเรายังยึดอยู่กับอยู่กับมาตรฐานกับตัวเองเป็นหลักไม่มีการจูนเข้าหากันมันคือการมีความสัมพันธ์ โดยยึดตัวเองเป็นหลักอะซึ่งไม่ใช่ลักษณะของความสัมพันธ์ที่มีความสุข
ค่ะ
แต่ถ้าหนูรู้สึกว่าคู่คนนี้มันไม่เหมาะมันไม่คุ้มแล้วอะที่จะไปต่ออะพี่ก็บอกเสมอว่าถ้าเรารู้สึกว่าเออ มันดูไม่มีอนาคต
อืม
ก็เลิกก็ไม่เป็นไรการเลิกกันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
มีผู้ชายมีผู้หญิงอยู่บนโลกใบนี้อีกหลายร้อยล้านคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องสิ้นหวังไปค่ะอืมหรือสุดท้ายแล้วจะไม่มีคู่ก็ช่างแม่งก็ไม่ได้เป็นไรเพราะการอยู่คนเดียวก็สามารถมีความสุขได้เหมือนกันงั้นพี่ว่าอันดับแรกนะก่อนจะถามตัวเองว่าจะเลิกไม่เลิกย้อนกลับไปดูวันแรกที่ก่อนจะคบกันก่อนอะไรในตัวเขาและไอ้สิ่งที่เปลี่ยนไปมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างลองเปิดใจคุยกันตรงๆแล้วดูสิว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงถ้า
อืม อืม ค่ะ
สิ่งที่เราได้ยิน สิ่งที่เราได้ฟัง เราฟังดูแล้วเรารู้สึกว่าหมดหวัง หมดอนาคต มองไม่รู้จะไปต่อทางไหน รู้สึกเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว ก็ อะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่า อะ น้องควรจะต้อง move on ของน้องอะแหละ
อืม
แต่ถ้าสมมุติคำตอบที่ได้มันอาจก็จะทำให้น้องได้เข้าใจเขามากขึ้น ขณะเดียวกันเขาก็จะเข้าใจน้องมากขึ้น มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาสดชื่น
อืม
อีกครั้งหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นตัวเราที่มันเติบโตขึ้น มีวิวัฒนาการขึ้นมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร